ทรงแนะนำว่า รุกขมูลเสนาสนัง ให้อยู่นู่นโคนไม้ อรัญญคโตวา อยู่ป่า อยู่ในป่า ป่าในที่นี้หมายถึงต้นไม้มี 4-5 ต้นก็เรียกว่าป่า อย่างนี้มีมากกว่านั้นก็เรียกป่าแล้ว อยู่โคนไม้ อยู่ป่าไม้ แต่ถ้ารุกขมูล อยู่ใต้ต้นไม้ก็ต้นไม้ต้นเดียว อยู่ใต้ร่มไม้ รุกขมูล สุญญาลคโตวา เรือนว่าง คือสถานที่ไม่มีใครอยู่ว่าง จะเป็นของใครก็ได้ มันว่างก็อาศัยอยู่ อย่างนี้ ก็เรียกว่าเรือนว่าง ที่นี่ก็สุญญาคาร ว่าง ว่างจากผู้คนที่เกิดก่อให้เกิดความวุ่นวาย สรุปก็คือให้เราวิเวก กายวิเวกไม่คลุกคลีกับใคร ยืนตั้งกายตรงๆ เอามือประสานไว้หน้า ด้านหน้า ใต้สะดือเล็กน้อย หายใจเบายาวลึก ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ในอิริยาบถยืนนี่ก็จะช่วยนวดฝ่าเท้า เพราะจุดศูนย์รวมประสาทสำหรับมันอยู่ที่ฝ่าเท้า เหมือนกับเรากดจุด จะทำให้เซลล์ประสาทตื่นตัว ก็ลองดูนะ ให้สำรวจรับรู้อิริยาบถยืนซะก่อน เอาลองส่งใจไปรับรู้บนกลางกระหม่อม จุดกลางกระหม่อมเมื่อตอนเราเยาว์วัย จุดนี้กะโหลกศีรษะยังไม่จรดกัน จะเป็นจุดที่อ่อน เราจิตไปรับรู้ในบริเวณพื้นที่ 1 ตารางนิ้ว กะเอา ส่งใจไปรับรู้อยู่ที่กลางกระหม่อม มีความรู้สึก รับรู้อะไร เย็น ร้อน เหนียว เหนอะหนะ ตึง เจ็บ แปลบปลาบ เหนอะหนะ จะมีความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่ ให้ยอมรับ รับรู้ ดูอย่างที่มันเป็น เห็นอย่างที่มันเป็น คือรู้สึก รับรู้อย่างที่มันเป็น ด้วยใจที่เป็นกลาง ถ้าเรียกว่า อุเบกขา อุเบกขา มาจากอุปะบทหน้า แปลว่าเข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้ อิกขะ แปลว่าเห็น แปลงอิ สอนเข้าไปก็เป็นอุเบกขา คือเข้าไปใกล้ เข้าไปเห็นในระหว่างสุขและทุกข์ อยู่ในท่ามกลางสุขและทุกข์ไม่เอ็นเอียง เข้าไปรับรู้ ไม่ใช่ว่าอุเบกขาเพิกเฉย ไม่สนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น อันนั้นไม่ใช่อุเบกขา แต่อุเบกขาก็คือเข้าไปรับรู้ แต่ไม่เข้าไปเป็น อันนี้ก็ต้องฝึก ต้องอาศัยสัมมาสมาธิที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงต่ออารมณ์ จึงจะเป็นสัมมาสมาธิได้ สมาธิเป็นตัวเพิกถอน ที่เรียกว่าวินยะ เพิกถอน เพิกถอนความไม่มั่นคง เพิกถอนความซัดส่ายฟุ้งซ่าน สามารถที่จะข่มนิวรธรรมได้ เสร็จแล้วก็ค่อยๆ ขยายวงกว้าง ออกไปจนรอบๆ ศีรษะ ส่วนที่มีผม ขนผมไปถึงไหนก็ส่งใจไปรับรู้ไล่ไปเป็นส่วน เป็นส่วน เป็นส่วนไป รับรู้แล้วผ่าน รับรู้แล้วผ่าน ขณะที่เรารับรู้เนี่ย ใจก็ไม่ซัดส่ายออกไป นอกจากกายเวทนาจิตธรรม ป้องกันไม่ให้มันเกิดโมหะ ก็คือความหลงเลื่อนลอย เรารู้ เราก็เห็นถึงความเกิดขึ้นและดับไป นี่แหละพุทธประสงค์ที่พระองค์ได้ เราท่านทั้งหลายได้รับรู้ ได้เข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงไป ที่เรียกว่าอนิจจัง แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้ ที่เรียกว่าอนัตตา อาการที่จะดับทุกข์ได้ ด้วยการเข้าสู่กระแสพระนิพพาน สามารถที่จะเข้าได้สามทาง อาการของเขา เข้าอย่างไร บุคคลผู้ที่มีปัญญา เห็นอนิจจัง เห็นทุกขัง เห็นอนัตตา สามอย่างนี้ เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อใจมันยอมรับ มันจะสลัดความยึดมั่นถือมั่นนี่เอง ท่านจึงมีอุบายให้เราทำสมถะ แล้วก็เจริญวิปัสสนา เพื่อที่จะส่งต่อมาให้เห็นจุดนี้ เป็นสถานีสุดท้ายก็คือนิพพานดับสงบเย็น พ้นจากเครื่องร้อยรัดคือกิเลสตัณหา ไม่ปรุงแต่ง ตอนนี้เรายังอยู่ในอาณาจักร อาณาจักรของการปรุงแต่งด้วยสังขารธรรม ก็อาศัยสังขารธรรมที่มันปรุงแต่งนี่แหละ เป็นเครื่องเรียนรู้ เหมือนนักเดินเรือมหาสมุทรจะข้ามทะเลมหาสมุทรได้ต้องอาศัยเรือ เรือก็ต้องอาศัยน้ำ สังขารธรรมก็เปรียบเสมือนน้ำนั่นแหละ ถ้าเรือมันไม่จมมันก็ลอยข้ามฟากได้ ถ้าเราเรียนรู้นี้เป็นต้น เสร็จแล้วก็ย้ายความรู้สึกมารับรู้ที่หน้าผาก ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะ หน้าผากส่วนบนของเรา รับรู้เวทนาที่กำลังปรากฏเกิดขึ้น เวทนาที่กำลังปรากฏเกิดขึ้น อะไรก็ได้ให้รับรู้เบาๆ จากหน้าผากรับรู้ แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนย้ายจากหน้าผากมารับรู้ แก้มซ้ายหรือแก้มขวาก็ได้ แบ่งออกเป็นสองฝั่งโดยเอาสันจมูก เสร็จแล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ด้านหนึ่ง ลมพัดมาโดนแก้มรู้สึกเย็น เป็นสุขเวทนา เหนียวเหนอะหนะมารู้สึกทุกขเวทนา จะสุขจะทุกข์หรืออะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ให้วางใจเป็นกลางด้วยอุเบกขา อุเบกขาธรรม มันก็จะส่งต่อทำให้เราได้เรียนรู้ความจริงและยอมรับ มรรคจิตผลจิตมันก็จะเกิดขึ้น ถ้ากำลังมันเต็มรอบแล้ว โพธิปักขิยธรรม 37 ประการ รวมพลัง สามารถที่จะตัดอนุสัยกิเลสได้ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเราต้องกำหนดรู้ทุกข์ เมื่อกำหนดรู้ ก็พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง คือมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นแหละ เปลี่ยนไป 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 ก็เรียกว่าตีรณะปริญญา ปหานะ เมื่อเรารับรู้เห็นไม่เที่ยงก็สลัด ประหารละไปได้ในที่สุด ก็ทำรอบอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ ให้มันเข้มข้นมากขึ้น เข้มข้นมากขึ้น ที่เรียกว่าเห็นทุกข์ ทุกขอริยสัจ ทุกข ยกเว้น 36 ประการ หรือรวมพระเจตสิก แล้วก็เว้นนิพพาน นอกนั้นเป็นทุกขสัจหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจิตที่เป็นอกุศล จิตที่เป็นมหากุศล หรือเป็นอเหตุกจิต หรือเป็นมหคตจิต จิตที่เป็นฌาน หรือเป็นอรูปฌาน จิตเข้าถึงอรูปฌาน ท่านก็ยังว่านี่คือทุกขะสมุทัยสัจ เหตุให้เกิดทุกข์ เห็นทุกข์ แล้วมันก็จะเห็นเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อเห็นเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์มันก็อยู่ในนั้นถ้าเราเห็นเหตุ มันก็คือเห็นนิโรธ ในขณะที่เรา ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นั่นก็ชื่อว่าเป็นการเจริญ มรรคปฏิปทานี่เอง มันไม่ได้ไกลกันเลย เพราะฉะนั้นจะเป็นวิธีไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้าเราเข้าใจในการปฏิบัติ มันก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ถ้าเข้าใจอริยสัจจะเป็นวิธีไหนอะไรยังไงเหมือนกับน้ำ จะมาจากแม่น้ำสายเล็กสายน้อยสายใหญ่ น้ำใสไม่ใสน้ำขุ่นก็ไหลลงสู่ทะเลมหาสมุทรหมด อริยสัจสี่ก็ลักษณะทำนองเดียวกัน เมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วก็ประมวลรวมลง อย่างนี้สามารถที่จะ นำทุกข์ออกจาก จิตจากใจของตนเองได้ เสร็จแล้วก็ส่งความรู้สึกไปรับรู้ที่ ไหล่ขวา หัวไหล่ขวา จากหัวไหล่ขวาลงไปถึงข้อศอกรอบๆต้นแขนโคนแขนนะ ส่งใจไปรับรู้เบาๆจะคิดไปนู่นไปนี่ก็ช่างมันแต่เราโฟกัสข้อศอกลงไปจนถึงข้อมือ ด้านขวาซะก่อนนะ หรือแขนอย่างไรก็ได้แต่ประเด็นก็คือให้รับรู้เวทนา ในการฝึก เสร็จแล้วก็เลื่อนจากข้อมือมาที่ข้างเกิดหนาวแปลบเสียวแปลบปราบ อะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ต่อไปย้ายความรู้สึกมาที่ไหล่ร้อน จะเป็นความรู้สึกอะไรก็ได้ แต่ขอให้เรามีอุเบกขาเฉยในความรู้สึกนั้นๆให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปอนิจจังอนิจจัง หลังจากนั้นเสร็จแล้วจากข้อศอกไปถึงข้อมือไปทีละท่อน รอบๆโคนต้นแขนรอบๆแขน พยายามให้กายนิ่งๆนะ ถ้ายิ่งกายนิ่งเท่าไหร่ก็จะเป็นผลดี ในการปฏิบัติรับรู้สึกเวทนาอย่างนั้นรู้อย่างนั้นเห็นอย่างนั้น ต่อไป จากต้นคอด้านหน้าไหลเลื่อนลงมาที่หน้าอกตอนบน เราพยายามเก็บรายละเอียดเวทนา บางเบาเล็กๆน้อยๆ ให้พยายามรับรู้ทุกๆส่วน ของเวทนา บนพื้นผิวกายประสาททั้งหมดไปตามลำดับ ต่อไปส่งใจไปรับรู้ เวทนาที่ต้นคอด้านหลัง ท้ายทอยลงไป จนถึงต้นคอ จากต้นคอ รับรู้แผ่นหลังตอนบน จากหลังตอนบน เคลื่อนลงไปมารับรู้แผ่นหลังตอนล่าง จนถึงสะโพก รับรู้อย่างไรก็ ให้วางใจเป็นกลางๆไม่เลือกเวทนา ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ จะเอาแต่เวทนาที่สบาย ก็ไม่ได้ รังเกียจทุกข์ก็ไม่ได้ ต้องวางใจให้เป็นกลางๆนี่คือการเพิกถอน อภิชฌาและโทมนัสความยินดียินร้าย เนี่ยเป็นการเรียนรู้ทุกขสัจ เห็นตามความเป็นจริงในสิ่งที่มันปรากฏอยู่ เห็นถึงนี่แหละขยะวยะความเสื่อมความสิ้น ความเปลี่ยนแปลงไป จากโคนขา ไล่จากหัวเข่าลงไปหน้าแข้งจนถึงข้อเท้าด้านขวารอบๆหน้าแข้งมีความรู้สึกอย่างไรเหงื่อไหล มีความรู้สึกเปียกเหนอะหนะ ชื้นร้อนอบอ้าว ซาบซ่าน เย็น อะไรก็ได้ที่จิตรับรู้ แล้วก็วางใจให้เป็นกลางคืออุเบกขา อดทนนะ อดทนอดทนนะต่อเวทนา ต่อไปจากข้อเท้าไปถึงฝ่าเท้าหลังเท้าและปลายนิ้ว งั้นย้ายความรู้สึกมารับรู้โคนขวาขาข้างซ้าย ไปถึงหัวเข่า ส่งใจไปรับรู้รอบๆโคนขา รับรู้เวทนาทุกส่วนทุกซอก เวทนาหยาบเวทนาละเอียด เบาบาง จากนั้นจากหัวเข่าไล่ลงไปจนถึงข้อเท้า รอบๆขา เหมือนสแกนในการรับรู้ ไปตามลำดับ จากข้อเท้า ลงไปถึงหลังเท้าฝ่าเท้าและปลายนิ้ว อันนี้หนึ่งรอบ รู้จากศีรษะผ่านลำตัวจนถึงปลายเท้า อนุโลมไปตามลำดับ ปฏิโลมทวนขึ้น ย้อนกลับอันนี้ แต่เราจะฝึกเฉพาะ ไปก่อนนะให้มันชำนาญเป็นส่วนๆไปก่อน ตอนนี้เราจะมาสำรวจเวทนาทั่วทั้งร่างกาย ในอิริยาบถนั่ง ค่อยๆลืมตานะ แต่มือยังอยู่เหมือนเดิม แล้วค่อยๆก้าว ขึ้นมายืนบนอาสนะหรือคุกเข่าลงไปค่อยๆขยับนั่ง ขัดสมาธิ แล้วเราก็จะสำรวจเวทนา บนพื้นผิวของร่างกายไปตามลำดับ นั่ง ตัวตรงหลังตรง ไม่ขยับหลับตา ทีนี้เราจะตั้งจิตอธิษฐาน บารมี เอาเท่าที่เราจะทดสอบว่า กำลังสมาธิกำลังปัญญา เราสามารถที่จะ ผ่านเวทนา สามารถที่จะวางเป็นกลางได้ไหมอันนี้เป็นบททดสอบพิสูจน์ จากนี้ไปเป็นเวลา ประมาณ1 ชั่วโมงนะ ตั้งใจ อธิษฐานตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคงอธิษฐานว่าเราจะ นั่งตัวตรงหลับตาไม่ขยับเป็นเวลา1 ชั่วโมง เพื่อที่จะเจริญวิปัสสนา รู้เห็นตามความเป็นจริง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง มีญาณปัญญาเห็นอย่างที่มันเป็น เห็นตามความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้น แล้ววางอุเบกขาวางใจให้เป็นกลางๆ ไม่นึกคิดตอบโต้ปรุงแต่ง ซึ่งจะ ประพฤติปฏิบัติตามพุทธโอวาท ที่ท่านได้บันทึกจารึกในสมาธิสูตร เอามือวางไว้ที่หัวเข่าก็ได้ที่หน้าตักก็ได้ เสร็จแล้วก็ น้อมจิตไปรับรู้ ที่กลางกระหม่อม ในบริเวณพื้นที่1 ตารางนิ้ว ค่อยๆไปตามลำดับรับรู้ตรงส่วนนั้นมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยๆขยายไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆขยายวงกว้างออกไป บริเวณศีรษะ เดี๋ยวมันจะหาความเป็นกลางของมันได้เอง พยายามตั้งกายให้ตรงๆไม่ก้มหน้า ผ่อนคลายผ่อนคลาย ใครที่นั่งชอบงกง่วงพอมาทำสิ่งเนี้ยเจริญวิปัสสนานี้ ความโงกง่วงนิวรณ์จะครอบงำได้ยาก ถ้าเรา สมาธิดี สมาธิตั้งมั่น มีสติระลึกรู้เวทนาต่อเนื่องต่อเนื่องไป ถีนมิทธะความง่วงมันจะ ครอบงำได้ยาก สมาหิโตสัมปชาโนสโต พุทธัสสะสาวโก เวทนาจะปชานาติ เวทนัญจะสัมภวัง ยถาเจตานิรุชันติ มัคคัญจะขยะคามินัง เวทนาขยาภิกขุ นิพชาโตปรินิพุโตติ สาวกของพระพุทธเจ้า มีจิตที่ตั้งมั่นแล้ว มีจิตที่ตั้งมั่นดีแล้ว มีสัมปชัญญะ มีสติ ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา และเหตุเกิดของเวทนาทั้งหลาย และเหตุเกิดของเวทนาทั้งหลาย เวทนาเหล่านี้ จะดับไปในที่ใด ย่อมรู้ชัด ซึ่งที่นั้น มันดับไปอย่างไรก็ให้รู้ชัด คือเห็นความเปลี่ยนแปลงไปเห็นความดับไปของเวทนานั้นๆและทางดำเนินให้ถึงความสิ้นไปของเวทนา เห็นมันเกิดขึ้น เราก็เห็นมันดับไปเห็นเวทนาเหล่านั้นดับไปจบไปเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา หรือว่าทุกขเวทนา ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ก็ตาม เพราะความสิ้นไปของเวทนา นักปฏิบัติทั้งหลายจะเป็นผู้ที่ หมดความหิว หมดการปรุงแต่ง คือจะปรินิพพานอย่างแน่นอน สมาหิโตนี่คือจิตที่ตั้งมั่นท่านหมายเอา จิตที่เป็น อุปจารสมาธิ อุปจารสมาธิคือสมาธิที่เฉียดอัปปนาสมาธิ ในขณะเบื้องต้น คณิกาสมาธิสมาธิที่เป็นขณะเล็กๆแต่ถ้ามันต่อเนื่องติดต่อต่อเนื่องกันไป เพิ่มปริมาณมากขึ้น ก็เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าต่อเนื่องกันเป็นสายเหมือนสายแห่งน้ำ ก็จะเป็นอัปปนาสมาธิ สมาหิโตเนี่ยท่านหมายถึงจิตที่ตั้งมั่น อย่างนี้ คืออุปจารสมาธิ และอัปปนาสมาธิ เวทนาจะปชานาติ อันนี้ท่านหมายเอาว่า สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยย่อมรู้ชัด ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา อันนี้สามารถที่จะการที่รู้ชัดซึ่งเวทนาเนี่ยท่านสงเคราะห์ลงในทุกขอริยสัจ นี่ขณะที่เรารับรู้เวทนาเนี่ยชื่อว่า เรากำลัง กำหนดรู้ ทุกขอริยสัจ เวทนันจะสัมภวัง ย่อมรู้ชัดเหตุเกิดของเวทนาทั้งหลาย ย่อมรู้ชัดซึ่งเหตุเกิดของเวทนาทั้งหลายอันนี้ชื่อว่า เรากำลัง ละ สมุทัย เป็นสมุทัยสัจจะ ยถาเจตาเวทนาเหล่านี้จะดับไป พ้นจากเครื่องร้อยลัดคือตัณหา เมื่อรู้เหตุก็จะเห็นความดับ คือพ้นจากเครื่องร้อยลัดตัณหาคือตอบโต้ปรุงแต่งนั่นแหละการให้สำคัญมั่นหมายปวดมากปวดน้อยเราปวดฉันปวดขาปวด เมื่อเราเห็นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะร้อยลัดตัณหามันจะตอบโต้ปรุงแต่งไม่ได้เพราะเราวางใจให้เป็นกลาง ย่อมรู้ชัด เห็นอย่างนี้เห็นความดับ เรียกว่านิพพานน้อยๆนะ อันนี้สงเคราะห์ลงในนิโรธสัจเห็นความดับไปของเวทนา ขยาคามินัง ย่อมรู้ชัด ทางดำเนินให้ถึงความสิ้นไปของเวทนาทั้งหลาย อันนี้สงเคราะห์ลงในมรรคสัจจะ นิพชาโตปรินิพพุโตเป็นผู้ดับสนิท หมดสิ่งความปรารถนา หมดจากตัณหา จากปรินิพพานสิ้นกิเลสอย่างแน่นอน เพราะนั้นในสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติ เรากำลังปฏิบัติตาม พระโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้อุตสาหะภาคเพียรพยายาม ใส่ใจไปตามลำดับนะ เวทนาเบื้องต้นจะไม่ค่อยรุนแรง พอนานเข้านานเข้ามันจะเริ่มรุนแรงมากขึ้น นี่แหละเราจะได้เรียนรู้ ทุกขเวทนาเพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ เรียนรู้ทุกขเวทนาเพื่อให้เกิดอุเบกขา วางใจให้เป็นกลาง เพื่อที่จะให้พ้นจากเครื่องลอยลัดการตอบโต้ปรุงแต่งด้วยตัณหา ให้อุตสาหะอดทนใช้ตบะ อาตาปีคือความเพียรนี่แหละ ให้เราอดทนนะ